หุบผามฤตยู ตอนที่ 3 ไลสงตกเป็นเชลย จากชุดนวนิยายลี้ลับ โดยน้อยอินทนนท์ ข้าพเจ้าแนะให้ลีกอและดร.สมิธตะโกนเรียกไลสงและไมราอยู่ก่อนทุก5 นาที เพื่อเป็นที่หมายซึ่งข้าพเจ้าจะเข้าถึงได้ ครั้นแล้วก็ส่งไรเฟิลคู่มือให้ตาเกิล มีแต่ปืนสั้นเท่านั้นที่ติดกาย สำหรับป้องกันตัวในกรณีที่เผชิญอันตรายอย่างช่วยไม่ได้ เอาผ้าเช็ดหน้าขนหนูชุบน้ำผูกหน้าปิดจมูก แล้วก็คว้าไฟฉาย วิ่งปราดเข้าไปในปากคูหานั้น ไอร้อนของควันกลุ่มหนึ่งพุ่งออกมาจากข้างในปะทะหน้าของข้าพเจ้าเต็มที่ ชั่วอึดใจหนึ่งเต็มๆข้าพเจ้าต้องหลับตา แต่เมื่อลืมขึ้นก็มองไม่เห็นอะไรนอกจากควันและควันทั่วไป ในตาของข้าพเจ้าแสบ จมูกก็แทบจะหายใจไม่ได้ เพราะดีที่มีผ้าขนหนูชุบน้ำพันไว้ มิฉะนั้นก็คงจะสำลัก สักครู่ใหญ่ๆต่อมา จึงได้ยินเสียงลีกอ และต่อมาก็ดร.สมิธ ครั้นแล้วจึงได้ยินเสียงหัวเราะของไลสง และเสียงขันรับแผ่วๆของไมราปรากฏมาจากคูหาชั้นใน ข้าพเจ้าตะเกียกตะกายฝ่าหมอกควันเข้าไปทางนั้น รู้สึกว่าทางขรุขระและแคบเข้าไปทุกที ในที่สุดก็ถึงช่องหนึ่งซึ่งแม้จะตะแคงตัวแล้วก็ต้องกระเสือกกระสนอยู่นานจึงผ่านเข้าไปได้ ไอร้อนปะทะหน้าข้าพเจ้าแรงกล้ากว่าในคูหาแรก และแสงสุกเรืองเหมือนประกายฟอสฟอรัสก็ปรากฏอยู่ทั่วไป อย่างไรก็ดี ภายหลังที่พยายามหลบบ่อและก็หลุมซึ่งควันเหล่านั้นพุ่งเป็นกลุ่มๆก็ถึงฟากคูหาตรงกันข้าม ซึ่งรู้สึกว่ามีทางลมพัดเข้ามาจากหลืบหนึ่งหลืบใด และควันกำมะถันค่อยจางลง ข้าพเจ้ายืนงงอยู่พักใหญ่ๆ เงี่ยหูฟังเสียงตะโกนเรียกจากข้างนอก และเสียงหัวเราะตอบจากข้างใน ก็ไม่รู้ว่ามันดังมาจากทิศไหน ภายในถ้ำนั้น ดูจะก้องไปด้วยเสียงหัวเราะของไลสง และก็เสียงพึมพำของไมรา เสียงครืดๆก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้ำทั้งถ้ำไหวสะท้านจนรู้สึกเหมือนมันจะทลายลง ข้าพเจ้าสุดที่จะอดใจต่อไปได้ จึงเปิดไฟฉายกราดไปรอบๆตัว ทันใดนั้นเอง ถ้ำทั้งถ้ำก็สว่างราวกับกลางวัน ด้วยประกายสะท้อนจากหินย้อยและฟอสฟอรัสที่เกาะติดอยู่ตามผนังถ้ำ ท่ามกลางความตกตะลึงลานตานั้น ข้าพเจ้าได้ยินเสียงไมราร้องขึ้นสุดเสียงว่าคุณศักดิ์ไมราอยู่นี่ ยังไม่ทันขาดเสียงของหล่อน ก็มีเสียงร้องแหลมด้วยความตกใจจนฟังไม่ได้สับก้องตามมา ขณะนั้นเองหินขนาดใหญ่พอที่จะบี้ศีรษะข้าพเจ้าให้แหลกเหลวก้อนหนึ่งก็ตกเฉียดบ่าข้าพเจ้าไป ดับไฟเสียคุณศักดิ์เขาจะฆ่าคุณตายนี่แหม่มอยู่ไหน มิสซิสเมลา ฉันอยู่ทางขวามือของคุณน่ะบนเพิงหินนี่ไงระวังให้ดี อย่าพูดอีกต่อไป เดี๋ยวเสียงของคุณน่ะจะนำความตายมาสู่คุณ จากนั้นเสียงร้องแหลมก็ดังขึ้นอีกสลับกับเสียงดิ้นของไมรา ต่อมาเสียงนั้นก็ค่อยๆห่างออกไป ความเป็นห่วงในสวัสดิภาพของไมรานั้น ทำให้ข้าพเจ้าหมดความกลัวอีกต่อไป ก้าวออกไปกลางถ้ำ แล้วก็ฉายไฟกราดไปทางทิศที่เมื่อตะกี้ได้ยินเสียงของหล่อนร้องเรียกมา แสงนั้นส่องเข้าไปในเวิ้งผาที่ว่างเปล่า เมื่อข้าพเจ้าปีนขึ้นไปดู ก็พบแต่ร่องรอยซึ่งแสดงว่าไมรานั้นถูกพาตัวจากไปใหม่ๆรอยโลหิตของใครก็ตามที่หยดอยู่ตามพื้นหิน เป็นอย่างเดียวที่แสดงว่า ไมราถูกฉุดคร่าไปทางไหน จากเวิ้งผานั้น มีหลืบแคบๆที่ลมพัดเข้ามานำออกไปสู่ที่ใดที่หนึ่งซึ่งก็คงจะเป็นข้างนอกนั่นเอง ข้าพเจ้าก็คลานตามไปช้าๆนานๆก็เปิดไฟฉายกราดดูรอยเลือดเหล่านั้นเสียทีหนึ่ง ประมาณชั่วโมงกว่าๆต่อมา ก็รู้สึกว่าลมเย็นประทะหน้าเต็มแรง และหลืบผานั้นไปสิ้นสุดที่ชานเขาแห่งหนึ่งซึ่งมองออกไปเห็นดาวเต็มท้องฟ้า และก็ต่ำลงมามืดทะมึนไปด้วยความว่างเปล่า อีกเสียงหนึ่งเสียงเหมือนฟ้าร้องดังสะท้านมาจากในภูเขาลูกที่ข้าพเจ้าผ่านมาแล้ว คราวนี้หินก้อนใหญ่น้อยพลอยร่วงพลูมาด้วยจากตอนบน จนบอกไม่ถูกว่าอวสานจะมาถึงตนเมื่อใด และอีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้าได้ยินเสียงไมราดังมาจากความมืดข้างหน้าว่า คุณศักดิ์คุณอยู่ไหนอย่าเพิ่งตามมา อย่าเพิ่งตามมาใกล้ฉัน ในเวลานี้ไม่มีประโยชน์อะไร เขามีแต่จะพาฉันไกลออกไปทุกทีคุณศักดิ์ คุณศักดิ์รออยู่ที่นั่นแหละจนกว่าจะสว่าง จนกว่าจะแลเห็นตัวกัน อีกไม่ต่ำกว่า 3-4 ชั่วโมงจึงจะรุ่งแจ้ง ระหว่างเวลาเหล่านั้นไม่มีใครบอกได้ว่าระยะระเบิดสุดท้ายของภูเขาไฟจะมาถึงเมื่อใด ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ไม่มีทางเลือก นอกจากปฏิบัติตามคำแนะนำของไมรา มันเป็น 3-4 ชั่วโมงที่ทารุณโหดร้ายสำหรับความรู้สึกของข้าพเจ้า ยิ่งกว่าการเผชิญภัยอันตรายใดๆในชีวิต ประเดี๋ยวได้ยินเสียงคลื่นสนั่นเหมือนภูเขายอดด้วนลูกนั้นเริ่มระเบิดขึ้นแล้ว ประเดี๋ยวชานเขาที่เราอาศัยอยู่ไหวสะท้านราวกับจะทลายลง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมีที่สิ้นสุดของมัน เพราะฉะนั้น ลงท้ายแสงเงินแสงทองก็ส่องเรื่อขึ้นฟ้า ต่อมาอีกไม่ช้าไม่นาน ภูมิประเทศแถบนั้นก็ปรากฏตัวชัดขึ้นแก่สายตาของข้าพเจ้า ไม่ว่าจะมองไปทางทิศไหน จะพบแต่ยอดเขาสูงๆต่ำๆเตียนโล่งไปด้วยต้นไม้ใบหญ้า แม้กระนั้นข้าพเจ้าก็แลไม่เห็นวี่แววของไมรากับไลสงแต่อย่างใด รอยเลือดที่แห้งกรังนำข้าพเจ้าไปสู่เพิงผาอีกแห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่พักของหล่อนและเขาชั่วคราวเมื่อคืนนี้ และก็คงจะพาหล่อนออกเดินทางต่อไปทันทีที่รุ่งสว่าง อย่างไรก็ดี ความหวังของข้าพเจ้าสูงขึ้น ขณะที่สังเกตเห็นหยดโลหิตเหล่านั้นซึ่งมันก็สดขึ้นทุกขณะ แสดงว่าฝ่ายนี้เริ่มอ่อนกำลัง และการเดินทางยิ่งชันขึ้นเป็นลำดับ อีกลูกเขาหนึ่งต่อมา ขณะที่ข้าพเจ้าเลี้ยวอ้อมชายผาแห่งหนึ่งนั่นเอง ก็ได้ยินเสียงไมราร้องเรียกข้าพเจ้าจนเสียงหลงว่า ฮุสาฉันอยู่นี่ ข้าพเจ้าหยุดชะงักมองไปทางเสียงนั้น หัวใจที่สั่นเพราะการปีนป่ายเกือบหยุดเต้น เมื่อแลเห็นภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเวลานั้น ไลสงยังคงแบกหล่อนไว้บนบ่ายืนอยู่บนชะง่อนผาแห่งหนึ่ง ซึ่งยื่นออกไปเหนือเหวลึกห่างจากอีกชะง่อนหนึ่งซึ่งยื่นออกมาจากหน้าผาตรงข้ามไม่ต่ำกว่า4 เมตร จากกริยาอาการของเขาซึ่งเดินกลับไปกลับมา แสดงถึงเจตนาว่า จะกระโดดข้ามช่องนั้นให้ได้ เป็นพฤติการอันสุดวิสัยสำหรับคนเราในภาวะที่กระปกกระเปรี้ยอย่างเขา แม้จะไม่มีน้ำหนักของไมราอยู่บนบ่า ข้าพเจ้าคะเนแล้วว่าระยะทางจากชะง่อนหินนั้นมาถึงที่ข้าพเจ้ายืนอยู่ไม่ต่ำกว่า59 การที่จะวิ่งตรงเข้าไปเพื่อช่วยเหลือนั้น เพียงแต่จะเร่งให้ไลสงตัดสินใจกระโดดเร็วขึ้น ความหวังเดียวจึงอยู่ที่ปืนสั้น และแรงอธิษฐานในความแม่นยำของมันเท่านั้นเอง ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็อดไม่ได้ที่จะร้องบอกไมราว่า บอกเขามิสซิสมิธว่าให้วางอาวุธซะเดี๋ยวนี้ถ้าหากว่าเขาอยากจะมีชีวิตอยู่ บอกเขาด้วยว่าฉันไม่มีวิธีอื่นใดสำหรับจะเลือกเลย ถ้าเขาไม่เชื่อฟังฉัน ข้าพเจ้าได้ยินเสียงไลสงหัวเราะดังเมื่อได้ยินได้ฟังไมราบอก เขาหันมากรอกหน้ากรอกตากับข้าพเจ้า ยกมือข้างที่ว่างเปล่าชี้ไปที่ไมรา และชี้ที่ตัวเขาแล้วก็ชี้ลงไปที่เหวลึกข้างล่าง พลางถอยห่างจากปลายชะง่อนผาเข้ามา แล้วก็ออกวิ่งอีก แต่ภายใน 2-3 ก้าวเท่านั้นปืนสั้นในมือของข้าพเจ้าก็ลั่นขึ้น เป็นการสุดวิสัยที่ข้าพเจ้าจะบรรยายความหวาดเสียวของเหตุการณ์ที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าขณะนั้นได้ กระสุนปืนของข้าพเจ้านัดนั้น อาจจะถูกขาซึ่งเป็นเป้าหมายทำให้เขาล้มลง แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยไมรา ต่อมาภายในไม่ถึงพริบตาเขาก็ลุกขึ้นอีกพร้อมด้วยร่างของหญิงที่เขาลักพามาอยู่บนบ่า ก้าวกระโผลกกระเพลกออกไปยืนอยู่ที่สุดชะง่อนผานั้น แล้วก็หันมาหัวเราะก้องฟ้า ยกมือข้างที่ว่างเปล่ากวักเรียกข้าพเจ้าอย่างท้าทาย พลางก็ชี้ลงไปในเหวลึกข้างล่างนั้นซึ่งเสียงน้ำสาดดังแข่งกับเสียงระเบิดของภูเขาไฟดังขึ้นมาสนั่นหวั่นไหว แล้วก็ยกกำปั้นทุบอกตนเองด้วยสีหน้าอันเต็มไปด้วยความลิงโลดของผู้ชนะ ข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะเสี่ยงกระสุนนัดต่อไป เพราะรู้ดีว่าคราวนี้ถึงจะหมายที่สำคัญแทนที่จะเป็นผามรณะอย่างกระทันหัน ย่อมหมายถึงมรณะของไมราไปด้วย ไม่มีใครบอกได้ว่า อะไรบ้างรอคอยอยู่ที่ก้นเหวข้างล่างนั้น ไม่มีใครบอกได้เหมือนกันว่าเวลาเหลืออยู่อีกสักเท่าไหร่ ก่อนที่แร่ธาตุลาวาจากภูเขาไฟตอนบนจะไหลลงมาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางทางมันอยู่ วิธีเดียวที่เหลืออยู่จะเลือกได้ในขณะนั้น ก็อยู่ที่เล่นกับอารมณ์วิกลจริตของไลสงต่อไป และเกลี้ยกล่อมและปลอบใจจนกว่าสามัญสำนึกและสติสัมปชัญญะของเขาจะกลับคืนเข้าสู่ที่ ข้าพเจ้าลดปืนลงทันที อธิบายความคิดและแผนการของข้าพเจ้าให้หล่อนฟังอย่างเร่งร้อน บอกเขาแม่เมรา ว่าคนเราที่ตายแล้วไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใคร แม้แต่สำหรับคนที่เรารัก บอกเขาปลอบโยนเขาว่าการทำอะไรหักโหมเอาแต่อำเภอใจนั้นน่ะ มีแต่จะนำทุกข์และความปวดร้าวมาสู่คนทั่วไป การกระทำของเขา มิใช่แต่จะทำให้ลีกอพ่อของเขาเสียใจ และเป็นที่ผิดหวังแก่นาคาเผ่าเสียมิทั้งหลาย หากเป็นการทำลายศรัทธา และก็ความเอ็นดูใดๆที่แม่มีต่อเขาด้วย บอกเขาไปไมรา ไมราเข้าใจความหมายของข้าพเจ้าดี สีหน้าที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกตกใจของหล่อน เปลี่ยนเป็นปกติ ขณะที่อธิบายกับไลสงอย่างเร่งร้อน ชั่วอึดใจหนึ่งไลสงหยุดชะงักและลังเล และข้าพเจ้าก็ก้าวขยับเข้าไปทีละน้อยๆพึมพำไม่ขาดปาก ข้าพเจ้าเห็นไลสงถอนใจแรง เมื่อได้ฟังไมราอธิบายให้ฟังตามนั้นอีกครั้ง เขาหันมามองดูข้าพเจ้าอย่างเลื่อนลอย แล้วก็หันไปดูชะง่อนผาฟากตรงข้าม ท่ามกลางเสียงระเบิดทีของภูเขาไฟ และความสะท้านไหวอย่างแรงของเนินเขาที่เราอยู่ ข้าพเจ้าคอยการตัดสินใจของเขา ด้วยความรู้สึกเหมือนนักโทษที่คอยฟังคำตัดสินให้ปล่อยหรือประหาร ทันใดนั้นเอง ก็รู้สึกโล่งใจเหมือนยกภูเขาออกจากอก เมื่อเห็นไลสงค่อยๆวางไมราลงกับพื้นคุกเข่าลงซบหน้านิ่งอยู่แทบเท้าของหล่อนแล้วครู่หนึ่งจึงลุกขึ้น ขณะเดียวกันข้าพเจ้าก็ถึงตัว แต่ก่อนที่จะทันพูดหรือทำอะไรต่อไป ไลสงก็กระโดดลุกขึ้นยืน สีหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตกใจ เหมือนเพิ่งได้คิดว่ามีข้าพเจ้าอยู่ที่นั่นด้วย ในตาของเขาเบิกโพลง เสียงที่ร้องแหลมออกมาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ขณะที่ถอยหลังห่างออกไปทางปลายชะง่อนผา ขาข้างที่ถูกกระสุนปืนเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด บอกเขาเร็วแม่ไม่รา ว่าฉันเป็นเพื่อนไม่มีเจตนาร้ายอะไร บอกเขาว่าเราจะกลับไปหาพวกนั้นพร้อมกัน และคืนสู่ดอยเซียมิ และก็ลืมเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วโดยสิ้นเชิงเร็วไม่รา เมราสมิธพูดเร็ว แม้ภาษาที่พูดนั้นจะฟังเป็นเสียงนกเสียงกาประการใด ก็เต็มไปด้วยความนุ่มนวลและปลอบโยน และไลสงเองก็ตอบโดยกังวานเดียวกัน เมราพึมพำโดยไม่หันมามองข้าพเจ้าเลย เขาบอกภายหลังที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นนี้แล้ว เขาไม่อาจอยู่ดูหน้าฉันต่อไปได้ จะกลับไปดูหน้าลีกอพ่อของเขาหรือพวกซีเมียทั้งหลายไม่ไหวเช่นเดียวกัน เมรา บอกเขาว่าความผิดพลาดทั้งหลายแหล่แก้ไขได้ทั้งนั้นถ้าคนเราพยายามกลับตัวใหม่ ชีวิตเขายังหนุ่มแน่นเกินไปที่จะมาทำลาย ตลอดเวลาของการโต้ตอบกันอยู่นี้ ข้าพเจ้าไม่ได้นั่งอยู่เปล่า หากค่อยขยับเข้าไปทีละก้าวทีละก้าวอย่างเงียบๆและก็เชื่องช้า เพื่อไม่ให้ไลสงเฉลียวใจ ในขณะเดียวกันเสียงภูเขาไฟที่ระเบิดกึกก้องยิ่งขึ้นทุกขณะ และอาการสะท้านหวั่นไหวของธรณีที่รุนแรงขึ้นเป็นลำดับ บอกข้าพเจ้าดีว่า เรามีเวลาเหลืออยู่อีกไม่นานในการที่จะหนีเอาชีวิตรอดออกมาจากขุมนรกนั้น ขณะนี้เราอยู่ห่างกันเพียง 4-5 ก้าวเท่านั้น หัวใจข้าพเจ้าเต้นแรง เมื่อคิดว่าขอเวลาอีกไม่กี่วินาทีเท่านั้นก็จะถึงตัวไลสง ตลอดเวลาไมราสมิธคงปลอบด้วยเสียงอันไพเราะของหล่อนต่อไป สายตาข้าพเจ้า คงจับอยู่ที่ใบหน้าอันเลื่อนลอยของเขา ขณะเดียวกัน ก็ขยับเท้าเข้าไปทีละนิด จาก5 ก้าวเหลือ4เหลือ3และก็เหลือ2เสียงเมราก็แว่วมาจากข้างหลังว่า พยายามอย่าให้เขาเฉลียวใจคุณศักดิ์ อีกก้าวเดียวเท่านั้นน่ะไลสงก็จะตกหน้าผาแล้ว เสียงคลื่นสนั่นลั่นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อธารลาวาคลื่นแรกที่ไหลลงมาปะทะกับแง่หิน ข้าพเจ้ารู้สึกว่าชะง่อนผาที่เราอยู่นั้นจะเริ่มแกว่งไกวเหมือนจะหลุดจากที่ของมันลงไปสู่ก้นเหวลึกเบื้องล่างนั้น ไลสงแหงนหน้าขึ้นดูกลุ่มควันอันเกิดจากการเผาผลาญของลาวาคลื่นนั้นและเศษหินตลอดจนไม้ไร่ที่บินว่อนอยู่ในอากาศเพราะอาการระเบิดนั่นเอง โอกาสที่ข้าพเจ้าคอยอยู่และข้าพเจ้าก็ลงมือทันที ข้าพเจ้าทิ้งตัวลงกอดขาทั้งสองของเขาไว้ ชั่วขณะหนึ่งความไม่เฉลียวใจและเผลอไปชั่วพริบตาเดียว ทำให้ไลสงล้มลง แต่พอหายตะลึงเขาก็พยายามสลัดโดยแรงเพื่อจะให้หลุดจากการกอดรัดของข้าพเจ้า เราปล้ำและฟัดกันอยู่บนชานผาอันแคบนั้นโดยมีชีวิตเป็นเดิมพัน ฝ่ายหนึ่งเพื่อที่จะอยู่ และอีกฝ่ายก็เพื่อที่จะตาย ข้าพเจ้าเคยสู้กับหมีและเสือร้ายที่ลำบากและเผชิญกันเข้าโดยบังเอิญในระยะกระชั้นชิด และก็เอาชีวิตรอดมาได้ชั่วระยะเส้นผมเดียว แม้กระนั้นก็ยังไม่เคยปรากฏว่าครั้งใด คู่ต่อสู้ของข้าพเจ้าจะทรงกำลังพลังอันมหาศาลอย่างมหัศจรรย์เช่นนี้ บาดเจ็บที่ขาของไลสงได้รับจากกระสุนปืนของข้าพเจ้า และบาดแผลที่แขนซ้ายซึ่งเขาได้รับเพราะตกเขาขณะที่พาไมราหนี ไม่ได้เป็นอุปสรรคแก่การต่อสู้ดิ้นรนจนนิดเดียว ข้าพเจ้ารู้สึกว่าแขนที่รัดอยู่รอบขาทั้งคู่ของไลสงหลุดออก และตนเองกลับตกอยู่ในอ้อมกอดของเขาแน่นราวกับปลอกเหล็กซึ่งรัดด้วยกำลังของคนสัก10 คน เราปล้ำกันและฟัดกันโอนไปเอ็นมาอยู่บนชะง่อนผาได้อีกครู่เดียว กำลังอันเหนือกว่าของไลสงก็พิสูจน์ความมีชัยเหนือข้าพเจ้า เขาชูร่างอันชอกช้ำของข้าพเจ้าขึ้นเหนือศีรษะ แหงนหน้าขึ้นหัวเราะก้องฟ้าขณะที่เดินใกล้ขอบเหวเข้าไป ด้วยความเหน็ดเหนื่อยและทอดอาลัยตายอยากในชีวิตข้าพเจ้าไม่ได้คิดถึงอะไรเลย นอกจากหลับตาคอยมรณะที่รออยู่ข้างล่างนั้น คงถึงเวลาของเราแล้วล่ะ เงียบเชียบและมืดมน ทั้งๆที่เต็มไปด้วยแสงสว่างและกลุ่มควัน ข้าพเจ้าได้ยินเสียงของไลสงหัวเราะลั่นอีกครั้ง ครั้นแล้วก็เสียงกรีดของเมรา ต่อมาก็รู้สึกว่าไลสงและข้าพเจ้าทรุดฮวบลง ลืมตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในมือเมรานั้นถือก้อนหินที่เปรอะไปด้วยเลือด เสียงของหล่อนสั่นขณะที่เอ่ยขึ้นว่า ฉันหวังว่าเขาคงไม่ตายนะ ข้าพเจ้าพิสูจน์ดูศีรษะซึ่งโลหิตไหลปรีออกมาเปรอะผมของไลสง และก้มลงฟังที่หัวใจของไลสง อ๋อไม่ตาย แต่มือของแมมน่ะออกจะหนักไปหน่อยนะ บางทีเขาอาจจะสลบไปนาน ดีละ เราจะได้จัดการกับเขาได้ตามความพอใจ รีบลงไปจากที่นี่กันเถอะคุณศักดิ์ก่อนที่ลาวาคลื่นนั้นจะมาถึง คุณศักดิ์พอแบกเขาไหวไม่ใช่หรือ ข้าพเจ้าพยักหน้าช้าๆ หันกลับไปดูกลุ่มควัน และเสียงสะท้านหวั่นไหวที่ทวียิ่งขึ้นเป็นลำดับ ไหวไม่ไหวอ่ะก็ต้องพยายามอย่างสุดกำลังของฉันน่ะ งั้นก็รีบไปเถอะคุณศักดิ์ก่อนที่มันจะสายเสีย ท่ามกลางเสียงระเบิดสนั่น ซึ่งดังต่อเนื่องกันมาจากภูเขายอดด้วน และพื้นธรณีที่ไหวอย่างรุนแรงราวกับแผ่นดินจะถล่ม ข้าพเจ้ายกไลสงใส่บ่าได้แล้ว เราก็พยายามตะเกียกตะกายลงมาตามทางอันขรุขระ โดยไม่คิดเห็นแก่มือไม้ และแข้งขาที่ถลอกปอกเปิกไปด้วยการปีนป่าย จนกระทั่งชั่วโมงเศษๆต่อมา ก็เป็นเนื้อที่ราบของดอยอีกลูกหนึ่ง ซึ่งอยู่ในเขตปลอดภัย ทันใดที่แน่ใจว่าพ้นอันตรายแล้วนั่นเองข้าพเจ้าก็วางไลสงลงที่ใต้ร่มไม้แห่งหนึ่ง หันกลับไปมองดูทิศทางที่ภูเขาไฟลูกนั้นตั้งอยู่ ไม่นานนักไลสงก็ฟื้นขึ้นมา ขณะนั้นชายหนุ่มเซียมิกำลังพลิกตัว และตะเกียกตะกายลุกขึ้นนั่งเอามือกุมศีรษะอยู่ ในตาของเขาเพ่งไปข้างหน้าอย่างเลื่อนลอย และหาความหมายไม่ได้ แม้แมวราจะแต่งบาดแผลให้แล้ว และพยายามพูดด้วยเพียงไร เขาก็คงนิ่งเฉยอยู่เหมือนคนสิ้นอาลัยตายอยากในชีวิต ข้าพเจ้าสะกิดเมราสมิธ อย่าเพิ่งตายใจ ด้วยหน้าตาซื่อๆกริยาจึงเสื่องอย่างนั้น ฉันคิดว่าจำเป็นจะต้องมัดเขาไว้ก่อนก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อไป จำเป็นอะไรคุณศักดิ์ เมื่อวานนี้ไลสงเดินไม่ได้ แผลที่ขาเขาระบมเกินไป ฉันเกรงว่าแกรงกลิ้นจะเข้าแทรกด้วยซ้ำเป็นความจริงอย่างที่เมราวิตก รอบๆแผลกระสุนที่ขาของเขานั้นฟกช้ำขอบนูนและบวมเป่ง เหมือนได้รับเชื้อที่ร้ายแรงอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงได้ระงับความคิดที่จะพัฒนาการเขาเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน เราหยุดพักผ่อนพอมีแรงสักครู่หนึ่ง ข้าพเจ้าก็แบกไลสงขึ้นบ่า ออกเดินมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกของดอยนั้น แม้เราจะห่างจากสถานที่เกิดเหตุมาเป็นระยะห่างไม่ต่ำกว่า10 กิโลเมตร และเสียงระเบิดของภูเขาไฟจะค่อยเบาลงเป็นลำดับแล้ว แผ่นดินที่เดินก็ยังไหวสะเทือนอยู่ไม่ขาดระยะ และบรรดาสัตว์ที่แตกตื่นต่างก็วิ่งผ่านหน้าไปอย่างไม่เอาใจใส่กับพวกเรา จนกระทั่งพ้นที่ราบของดอยลูกนั้นเป็นระยะทางราว5 กิโลเมตรต่อมา ข้าพเจ้าจึงวางไลสงลงที่ร่มไม้ใกล้ลำธารแห่งหนึ่งซึ่งไหลมาจากเชิงเขาตรงข้ามกัน ในเวลานั้น แม้เราจะอยู่ไกลออกมาจากบริเวณภูเขาไฟระเบิดไม่ต่ำกว่า30 กิโลเมตรแล้ว เสียงคลื่นของมันนั้น ก็ยังคงลั่นแว่วมาตามลมเป็นระยะระยะ ประเดี๋ยวประเดี๋ยว พื้นดินก็สะท้านเสียทีหนึ่ง เพียงแต่เบาลงเป็นลำดับราวกับจะแสดงว่าใกล้จะดับมอดลงแล้ว ราว3 ทุ่มคืนนั้นเอง เสียงช้างป่าโขลงหนึ่งผ่านไปทางเหนือห้วยที่เราพัก เสียงกิ่งไม้หักโครมคราม และเสียงร้องด้วยความรำคาญของมัน อาจจะทำให้ผู้ที่ไม่เคยประสบเหตุการณ์มาก่อนอกสั่นขวัญหาย แต่เมราสมิธ ซึ่งเคยชินกับชีวิตป่ามามากแล้วแสดงกริยาเป็นปกติ หล่อนเองยังนั่งกอดเขา เอากิ่งไม้เขี่ยถ่านในกองไฟข้างหน้าเล่น ข้าพเจ้าชำเลืองดูไลสงเห็นเขายังนั่งอยู่ในท่าเดิม แต่ในตาทั้งคู่นั้นรีปิดเหมือนทนความง่วงเหงาหานอนไม่ได้ ท่ามกลางอากาศอันเยือกเย็นและสงบเงียบนั้น เสียงเสืออีกตัวหนึ่งก็ร้องขึ้นไกลๆแต่ทั้งไลสงและไมราสมิธไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเลย เสียงนั้นยังก้องอยู่ในหูของข้าพเจ้า เมื่องัวเงียเงียบไปตอนเที่ยงคืน และก้องอยู่ ขณะที่ได้สติตื่นขึ้นด้วยสิ่งหนึ่งสิ่งใดในอึดใจต่อมา ภายในพริบตานั้นเองข้าพเจ้าจึงรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ไฟในกองข้างกายยังคงลุกวอมแวมอยู่ฉายแสงออกไปสู่ความมืดที่ปกคลุมอยู่รอบกายเป็นวงกลม ทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ในที่ทางเดิมของมัน นอกเสียจากไลสงและเมราสมิธ ด้วยความตกใจอย่างถึงขนาด ข้าพเจ้าผุดทะลึ่งขึ้นยืนโดยเร็วร้องเรียกเสียสุดเสียงว่า ไม่รา เธออยู่ไหน ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักหมุดมาโดยตลอดครับ สำหรับตอนนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะตอนต่อไปนั้น ก็จะมีเรื่องราวที่ตื่นเต้น รอท่านผู้ฟังอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อนครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปกับตอนต่อไปครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ